Chỉ là một chỗ sĩ có tí đèn bậtประจำตัวประชาชนซื้ออยู่เดาจ้อเก๋ยเสียเขาก็หมู่เจชั่วเตาก็อยู่ริจาเขาก็หมู่เจชั่ว เจก็ได้บัตรประจำตัวประชาชนเราจะเจชั่วหัวมั่วใจสีเราจะเช่าคำมอวันนี้เจก็ละเตา ก็หมู่คำมอเตาจะเช่าคำมอเอกชนวัวกงเตจ้อเก๋คำมอรอสปสชละเตาเทีย ก็ยังหมู่เจชั่วนุตือละเตาเราก็อยู่จังใจวันเดยเหาแอปพลิเคชันหมอพร้อมที่แอปพลิเคชันเป๋าตังกู้เตาเทีย จะเช่าคำมอวัวก็ถอแต่งใจหมู่คำมอออนไลน์เตาย่อจะเช่าคำมอด่านนออีคลินิกเวชกรรมชุมชนอบอุ่นอ้อคลินิกทันตกรรมชุมชนอบอุ่นเปคลินิกแพทย์แผนไทยชุมชนอบอุ่นเปล่าคลินิกเทคนิคการแพทย์ชุมชนอบอุ่นจีคลินิกพยาบาลชุมชนอบอุ่น ก็อย่าพอตอริจาเตียรู้ชาวคำมอตือเที่ยวกงเตจ้อเก๋คำมอรอสปสชเดี๋ยวก็หมู่ใช้ตอนนี้หาเว็บไซต์สปสช ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม เอช เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช รอสแกน คิว อาร์ Code หมู่ใช้จอมเบชาวคอมมอเอกชนวัวกงเตนจ้อเก๋คอมมอรอสปสชเตาเทีย ตั้งแต่จะเจชั่วที่จะเช่าคอมมอนอสีก็ที่แดนบัตรประจำตัวประชาชนซื้อเตาหลักยก็อยู่จู่คอมมอนยาเขาเจชั่วเจก็สีก็ที่แดนบัตรประจำตัวประชาชนจะซื้อเขาก็คอมมอตายอมั่วชั่วเจ้าหมูนอเจก็หมูถอใจชั่วเตาเป๊ะเจ้าเขาเกลีนออีหมูใจเดเกเจใจชั่วอ้อหมูใจเดจะเจมัวชั่ววันนี้เจก็เจเป๊ก็เจชั่วซาตัวต่อก็เจละเตา 要叫我妈娘了，这叫么切整合，叫这错了，一个村叫这错，我要谁谁个到天。要个啥到给巴，头么么么跟个护所动木头给巴的能好好高，能够不老顶。เรา有户木นูตอน的สปสชหนึ่งสามสามศูนย์ ไลน์สปสช ไลน์ ไอ ดี เอส ไอ เอ็ม เอช เอส โอ เรามูใช้เตาเนื้อหอ Facebook สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติต่อ จีนโมก็อยู่ย่อขอตือเราช่วยเขาก็มั่วใจคอมมอย่อเขาสิทธิบัตรทองก็จะสีก็ตีได้บัตรประจำตัวประชาชนซื้อ ก็มุเจเราจะเช่าคอมมอดอซื้อเจสีต่อละก็จิตตายปงอีปอนเนี่ยเทียชเซงชอก็ตุมอนสีละ